ขอเปลี่ยน ในช่วงกล้าคิดสัปดาห์นี้ครับต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับหลายๆคนนะฮะคงเคยใช้ยาดมนะครับนี่ยาดมนะครับผมยาบ้ายาม้ายาอีอย่าไปเอานะครับผมไม่ดีนะฮะ ยาดมอย่างเดียววันนี้ครับผมมียาดมที่ไม่เหมือนใครครับเป็นการนำเอาภูมิปัญญาไทยครับมาแต่งตัวใหม่ให้ดูวัยรุ่นจี๊ดจ๊าดเข้ากับยุคสมัยครับผมพูดไปไม่เห็นภาพไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับกับยาดมชื่นใจในช่วงกล้าคิดนะจ๊ะ
Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee.
ดิฉันทัศนีวรรณชาตินะคะค่ะ ก็เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ยาดมชื่นใจนะคะ
Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee.
จุดเริ่มต้นของยาดมชื่นใจคือเริ่มแรกจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณปี สองห้าสามแปด เนี่ยดิฉันเริ่มทำการบูนนะคะ เอ่อ แพคเกจจิ้งการบูนแล้วก็ส่งตามปั๊มน้ำมันต่างๆค่ะแล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็คือจะเริ่มผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วเพื่อนน่ะมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนน่ะก็อยากให้เราทำยาดมสูตรคุณยายของเขาค่ะเขาก็พาแม่ไปดมยาดมคุณยายที่คุณยายเสียชีวิตไปแล้วนะคะ มันจะอยู่ในกระป๋องนมตาหมีอะค่ะ ที่เด็กกินยาวๆ นั่นแหละแล้วมันก็จะมีตัวยาเนี่ยอยู่ก้น เราก็ต้องเอาหน้าส่องเข้าไปโอ้ชื่นใจมากเลย มันประทับใจมากเพราะว่าตัวเนี้ยมันชื่นใจนะคะมันก็ มาเริ่มความคิดจากคำว่าอ๋อถ้ำยาดมเนี่ยมันมาจากอย่างนี้นี่เองก็คือการที่เราต้องเอาจมูกเนี่ยเข้าไปส่องมันถึงจะมันถึงจะใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปปิดกั้นแล้วเราก็คิดว่ามันจะระเหยขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ใช่คำว่าถ้ำยาดมแล้ว ดังนั้นเนี่ยตัว ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แม่ก็เลยต้องทำมาเป็นทรงกลมเพื่อที่จะแบบให้เก็บอากาศได้แล้วเราก็สามารถที่จะหย่อนจมูกลงไปดมยาดมในนี้ได้อะค่ะ
Oh, la di da da dee. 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 Oh, oh,
จากที่เราเนี่ยเคยซื้อของมาใช้อ่ะบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เอ่อดิฉันเองจะเป็นคนติดยาหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นไงว่าโอเคอ่ะ ยาหอมเนี่ยคุณภาพดีแต่บางทีเขาบรรจุภัณฑ์เนี่ยใส่ไปในขวดแบรนด์แม่โขงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแต่เราก็ต้องทนใช้และเราก็เคยคิดว่าโอ๊ยถ้าเกิดฉันทำจริงๆฉันจะหาแพคเกจจิ้งอันนี้อันนี้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะประกอบกับไอ้ตัว ที่เราไปดมมาในกระป๋องนมตาหมีนั่นน่ะเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้คนเนี่ย ชอบใช้แล้วก็อยากถือของเราอะไรอย่างเงี้ยและพอเวลาที่แม่คิดงานอะไรขึ้นมาหรือทำอะไรขึ้นมาคนที่ตรวจงานคนแรกนี่ก็คือลูก นะคะถ้าลูกบอกว่าเชยจะมีความรู้สึกมันปี๊ดอ่ะ <laughs> มันจะแบบว่าทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันจะต้องทันสมัยกว่าเธออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พยายามที่จะคิดงานมาเพื่อที่เปรียบเสมือนส่งการบ้านให้ลูกอ่ะอย่างน้อยๆลูกเราจะต้องเป็นคนที่ใช้แล้วก็ชื่นชอบก่อน นะคะก็เลยคิดออกมาที่เป็นตัว ทรงกลมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกที่เริ่มทำจริงๆอ่ะ มันจะ มันจะตัวใหญ่กว่านี้แล้วมันก็ยังไม่สวยเท่านี้และตอนแรกอะทำออกมาเนี่ย เราก็นึกถึงว่าเออมันเป็นไทยนะเราก็ทำออกมาเป็นลายไทย นั่นนะคะทำมาก็ ขายได้อะนะแต่มันก็ขายได้แบบกระท่อนกระแท่นน่ะนะลายมันก็ไม่สวยแล้วลูกก็จะดูถูกตลอดเลยเชยอะไรอย่างเงี้ยสีสันก็เชยลายก็เชยแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาอยู่วันหนึ่งน้องป้อนเขาไปเที่ยวญี่ปุ่น เขาก็แม่เนี่ยถ้าเกิดมันทำได้ไซส์ประมาณขนาดเนี้ยมันจะโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่เปลี่ยนลายนะอะไรอย่างเงี้ยหรือจะแบบให้มันทันสมัยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
Oh,
มาตอนนี้สินค้าใหม่อะค่ะของเราก็คือตัวบ้านชื่นใจ มันเป็นงานที่โหดที่สุดแล้วก็นั่งตัดสินใจว่าฉันจะเอามันออกมาขายดีไหมเพราะว่างานอะมัน มันเป็นงานที่ยากมากแล้วก็ช้ามากอะค่ะนะคะเราก็ต้องเอากระดาษสามาแปะกระดาษแล้วเราก็ต้องมาไดคัต ออกมาแล้วเราก็ต้องมานั่งเจาะเจาะรูหลังจากนั้นแล้วเราก็ยังต้องมานั่งติดใบบาง แล้วแถมเราจะต้องมานั่งประกอบซึ่งใครมองดูว่าเออมันเรื่องง่ายมันไม่ง่ายเลยอ่ะมันจะมากว่าที่มันจะมาประกอบเป็นตัวบ้านขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่องหอมที่อยู่ข้างในเราก็จะเน้นกลิ่นมะกรูดอะค่ะเพื่อเพิ่มความสะอาด ค่ะกลิ่นมะกรูดนี่จะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความสดชื่นด้วยนะคะงานกระเป๋าผ้าตัวนี้เราเน้นการเพ้นมือค่ะมันเป็นงานเพ้นมืออะค่ะซึ่งบุคลากรของเราที่ได้มาก็จะมีคุณป้าเนี่ยหกสิบกว่าละ คุณป้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบเพ้นมากเขาจะเป็นอาจารย์สอนเพ้นมาก่อน นะคะเราก็เสียดายในผลงานของเขาเราก็เริ่มให้คุณป้าเพ้นคุณป้าก็บ่นว่า ฉันเพ้นคนเดียวไม่ไหวแล้วปีที่แล้วทำมาแบบนั่นนะคะพอมาปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้บุคลากรอีกคนหนึ่งที่เราภูมิใจมากนะคะก็คือคุณอาร์มคุณอาร์มนี่ก็จะเป็นช่างฝีมือ นะคะ ที่ศูนย์ศิลปาชีพอะค่ะเราอยากให้ทุกคนช่วยกัน อนุรักษ์ผลงานดีๆนี้ไว้ดังนั้นเนี่ยงานทุกลายเนี่ยมันมันจะมีลายไม่เหมือนกันนะคะ นะคะมันจะเป็นงานมือสูตรยานะคะสูตรยาดมเนี่ยเอ่อเราก็จะใช้สมุนไพรอ่ะเก้าชนิดนะคะ แล้วก็แม่ก็จะคัดเป็นพวกสมุนไพรเกรด เอ แล้วเราก็จะต้องดูด้วยว่าสมุนไพรตัวนี้มีคุณประโยชน์อย่างไรคือเวลาคัดเนี่ยแม่ก็ต้องไป ทดลองอ่ะนานมากอะค่ะกว่าที่เราจะเริ่มออกมาเพื่อที่จะให้กลิ่นอย่างนี้เราก็ต้องไปศึกษากับ ร้านสมุนไพรนะคะแล้วเราก็แม่ก็ต้องมาลองทั้งกินทั้งเคี้ยวดูอะว่า ต้องเป็นสมุนไพรที่เราสามารถรับทานได้นะคะเราถึงจะแน่ใจว่ามันไม่อันตรายณปัจจุบันนี้พอจะทำอะไรเนี่ยจะเป็นคนที่ ช่างคิดอะ เราเป็นคนที่ช่างคิดคิดด้วยตัวเองคิดด้วยมองอะไรรอบๆข้างอะค่ะ แล้วเราก็เอามา ประยุกต์แล้วเราก็ เอามาใช้อ่ะ ค่ะดังนั้นเนี่ยแม่จะเป็นคนที่เอ่อถ้าจะพูดว่าจริงๆแล้วก็เป็นคน กล้าคิดกล้าทำนะคะอย่างเช่นบางสิ่งบางอย่างที่ทำมาอย่างตอนที่ทดลองรุ่นแรกอะ ที่เป็นกล่องแล้วลูกไม่ชอบอะ ทิ้งกันเลยนะคะพอลูกไม่ชอบนี่คือเราถือว่าไม่ผ่าน นะคะเราก็ทนขายทูซีอยู่นิดหน่อยเพื่อความดื้อแล้วพอมาเสร็จแล้วพอท้ายที่สุดแล้ว เราเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็ถ้าอะไรที่มันไม่ชอบอะแล้วมันไม่ใช่อะมันไม่ภูมิใจอะ เราก็ จะคัดออกเลยเรายอมทิ้งอะค่ะ นะคะเพื่อที่จะแบบเอ่อได้ผลงานที่มันสร้างสรรค์ดังนั้นงานทุกชิ้นเนี่ยที่พอมีคนชื่นชมอะนะคะ เราก็จะมีความสุขในการทำแล้วมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ย เริ่มคิดอะไรหรือกล้าคิดอะไรเนี่ยต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ชื่อณัฐไทยวรรณชาตินะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยคุณแม่ทำยาดมชื่นใจค่ะ กระแสตอบรับตอนนี้ของยาดมชื่นใจเนี่ยก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเราเองเราก็หลงทางเหมือนกันนะคะ เราก็ ตอนที่ทำยาดมมาตอนแรกๆเนี่ยคุณแม่ก็จะออกมาเป็นลายแบบลายไทย ซึ่งแบบเจาะคนแบบว่าก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งมองว่าเอ๊ะเราเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบใช้ยาดม เพื่อนเราเองก็ใช้ยาดมจริงๆเราอยากได้ยาดมที่น่ารักถือแล้วไม่อาย ไม่มีคนมาแซวว่าเฮ้ยเธอแบบอะไรอยู่แค่นี้ถือยาดมแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมองว่าทำไมเราไม่ทำยาดมที่มันดูไม่ต้องเป็นยาดมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มแบบว่าแม่ลองเราลองเอาใหม่ไหมเราไม่ไม่เอา target เดิมเราลองเจาะ target ใหม่โดยที่ว่าเราก็ใช้ไอเดียว่าทำยังไงให้คนเขาอยากถือให้คนถือสินค้าเราด้วยความภาคภูมิใจเราก็จะเริ่มละเอาลายที่เป็นวินเทจกระแสวินเทจเข้ามา ลายเออสีสันหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีมากลูกค้าก็จะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะพวกลูกค้าที่เป็นกลุ่มท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่ะก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะที่เริ่มทำธุรกิจนะคะว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยมันมันไม่มีว่าใครทำออกมาแล้วเปรี้ยงที่จะโดนได้เลยนะคะบางทีเนี่ยทำมาเนี่ยมันก็ต้องมีล้มมีสะดุดนะคะกว่าเราเองเนี่ยกว่าจะมีวันนี้เนี่ยนะคะเราก็อย่างที่คุณแม่เล่านะคะว่าเราก็ทำทิ้งทำทิ้งไปหลายอันนะคะพอนะแล้วเราผ่านจุดจุดนั้นมาได้อะค่ะนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคละมันเป็นความภูมิใจที่มีคนชอบสินค้าสินค้าหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าประเทศไทยอะค่ะมีมีวัตถุดิบมีอะไรตั้งหลายหลายอย่างที่แบบดีเพียงแต่ว่าเราหยิบใช้นะคะเราเราเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องกล้าคิดว่า เอ๊ะถ้าทำแล้วเนี่ยเรากล้าใช้กล้าทดลองไหมนะคะทุ่มใจเราเนี่ยแค่ไหนนะคะถ้าทำมาแล้วมันไม่ดีแล้วก็ท้อถอยล้มเลิกไปมันก็ไม่มีทางสำเร็จ นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ย่อท้อเราทำต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะสำเร็จประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยากอะค่ะยาดมชื่นใจเองตอนนี้เราก็บอกตรงว่าเรามาถึงแค่จุดเริ่มต้นที่เริ่มมีคนรู้จักเรานะคะเราก็ยังไม่หยุดนะคะเราก็จะเริ่มทำพัฒนา product ของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้ยาดมชื่นใจเนี่ยนะคะก็มีวางจำหน่ายที่เอ่อปั๊มปตทจิฟฟี่ทุกสาขานะคะแล้วก็ร้านหนังสือในอินนะคะแล้วก็ร้านหนังสือ บี ทู เอส นะคะแล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
เป็นไงกันบ้างครับกับรายการขอเปลี่ยนวันนี้ครับยังสู่สุดยอดเหมือนเคยนะฮะก่อนจากครับมีสิ่งดีจะบอกคุณผู้ชมสักเล็กน้อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยรถยนต์ธนชาติสองบวกนั่นเองฮะคุ้มครองอุบัติเหตุต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรถชนรถหายไฟไหม้รวมถึงน้ำท่วมด้วยนะฮะสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทแล้วก็เริ่มต้นเบี้ยประกันเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับแถมไม่ต้องตรวจสภาพรถเลยนะฮะเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาททุนประกันเนี่ยเริ่ม หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทเลือกความครอบคลุมแบบนี้ได้ที่ธนาคารธนชาตินะจ๊ะข้อมูลเพิ่มเติมครับกดไปเลยครับ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับผมขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกรอยหยักในสมองด้วยนะครับนี่เลยครับรสแป้งเย็นคูลแคปซูลฟรีดคูลเย็นนานยิ้มยิ้มด้วยนะครับผมขอบคุณสถานที่ด้วยครับกับศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับผม Facebook Twitter ครับ slash ไปเลยครับ adayTV Channel นั่นเองนะครับทุกวันเสาร์ สิบ โมงทาง Workpoint TV Variety เต็มจอครับกลับพบกับพวกเราได้ใหม่นะจ๊ะก่อนลาจากไปครับขอทิ้งท้ายด้วยคำคมนะฮะของโทมัสอันวาเอดิสันรู้จักไหมครับ นี่เด็กสมัยนี้ฉลาดนะครับผมโทมัสอันวาเอดิสันเขาเคยกล่าวไว้ว่าการเป็นอัจฉริยะนะครับประกอบด้วยแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหยาดเหงื่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้ยคมเหลือเกินบาดเข้าไปเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับกลับพบได้ใหม่ฮะกับรายการขอ เปลี่ยนสวัสดีครับขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ ในกระเป๋าเนี่ยแบกอะไรมานักหนาเยอะแยะมากมายเลยนวัตกรรมที่สาวๆที่หิ้วของหนักพอได้เห็นจะต้องร้องอุ้ยตายว้ายกรี๊ดผมต้องบอกเลยนะว่ากระเป๋าของผู้หญิงนี่นะครับโอ้โหใส่ของจุกจิกนี่เยอะแยะจริงๆครับกระเป๋าหนักไหมฮะ
ก็ค่อนข้างหนักนะคะ
เคยพกหนักนี่เคยชั่งไหมครับว่าตัวเองพกหนักกี่กิโล